สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมปากกระพัดแถมแล้ว phatta supasit เจ้า วันนี้ช่องสมุนไพรพาคุณผู้ชมมาดูครั่งเจ้า หลายๆท่านอาจจะยังบ่รู้จักเนาะแต่ตังเหนือนี่เปิ้นมีมาเมินมานานแล้วเจ้า ส่วนมากจะอยู่แถบตังเหนือครั่งนี่นะเจ้า นี่จะลักษณะแบบนี้เนาะ เนี่ยเจ้า อันนี้เปิ้นติดไม้มาแล้วเจ้า อันนี้พร้อมที่จะตอนแล้วก็เอาขายแล้ว หลายๆท่านอาจจะถามว่าครั่งคืออะหยัง ต้องบอกก่อนนะเจ้าว่าครั่งคือแมลงจำพวกเพลี้ยนะเจ้า ใจปาก ใจงวงปากของเปิ้นนะเจ้า เจาะเพื่อดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้เนาะ เนี่ยเจ้า สำหรับครั่งที่เฮาจะปล่อยตังเหนือเปิ้นปล่อยนี่จะปล่อยต้นฉำฉาหรือว่าต้นจามจุรีนะเจ้า จะเยอะมาก ครั่งจะขับสารชนิดหนึ่งเจ้า ซึ่งมีลักษณะเหมือนยางหรือว่าชันนะเจ้าออกมา เพื่อป้องกันตัวจากศัตรูเนาะ สารที่ขับออกมานี้เพื่อจะฮ้องว่าครั่งดิบเจ้า สารชนิดนี้จะมีสีม่วงแดงเจ้า ซึ่งใช้ประโยชน์จากครั่งกันมานานกว่า สี่พัน ปีแล้วเจ้าคุณผู้ชม ทางด้านสมุนไพรนะเจ้า ครั่งจะเป็นยาชนิดหนึ่งใช้รักษาโรคโลหิตจางเจ้า โรคลมข้อคัด สมัยตะกอนนั้นเปิ้นจะใช้รักษาโรคโลหิตจางแล้วก็ลมข้อคัดก็คือปวดข้อปวดเข่านะเจ้า แต่บ่ได้บ่งบอกเนาะว่าใช้ลักษณะไหนแบบใดเจ้า อันนี้พัดกระบอมมา วันนี้พัดกะมีสมุนไพรโบราณชนิดหนึ่งเจ้า ครั่งนี่ก็เป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่ใช้รักษาโรคทั่วไปเนาะ อย่างที่พัดบอกนะเจ้า แต่ในตำราต่างๆ เปิ้นบ่ได้บ่งบอกว่าต้องเอามาใช้ขนาดไหนชนิดใดนะเจ้า เพราะว่าเป็นสมุนไพรที่หายากชนิดหนึ่ง ส่วนมากเปิ้นจะเอาไปทำเป็นชะแลก เอาไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ เครื่องใช้เครื่องประดับ ย้อมสีผ้าสีโลหะ ใช้ทำเครื่องสำอางนะเจ้า อันนี้ก็คือประโยชน์ของครั่งเนาะ ที่เด่นๆที่จะมีเยอะๆก็คืออินเดียกับไทยเจ้า เยอะมากครั่ง อันนี้ก็คือเลือดครั่งเจ้า นี่จะเป็นสีแดงๆเนาะ แบบนี้เจ้า สีแดงๆ อันนี้คือเตรียมขายแล้ว หลายๆท่านอาจจะเข้าใจว่าใจเป็นสมุนไพรได้ตัวกาได้เจ้า สมุนไพรสมัยโบราณเมื่อ สี่พัน กว่าปีแล้วเนาะ เน้นสำหรับรักษาโรคโลหิตจาง แล้วก็ปวดข้อปวดเข่าลมข้อขัดต่างๆนะเจ้า อันนี้ก็คือสรรพคุณของครั่งเนาะ ที่จะสูญหายไปแล้ว เพราะว่าคนบ่ค่อยนิยมเอามาเป็นสมุนไพรเจ้า วันนี้พัดกามี อ่าสมุนไพรโบราณก็ว่าได้เจ้ามาบอกคุณผู้ชมเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พัดตัวเจ้า ปะกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีเจ้า